ตะกร้าใบนั้นคือหักไปแล้วนะคะ อันนี้เป็นใบใหม่ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาน้อง Khunngein ไปช้อปปิ้งกันนะคะ ไป อ้าว ทำไมเดินช้าจังน้องขุน <laughs> เหมือนคิดอะไรอยู่ แน่ แน่ อย่าเดินตามเขาค่ะ น้องหมาก็วิ่งตามนะคะ ต้องขอบพระคุณแม่ก้อมนะคะ ที่ส่งคะแนนมาให้นะคะ ตั้งแต่วันนั้นนะคะ วันวันคล้ายวันเกิดของน้องณฤมลเดี๋ยวเราจะพาขุนไปซื้อนมมาไว้กิน ไป อืม ร้องทำไม อืม ไปค่ะ ไปเรื่อยๆ ไม่ได้ค่ะ วันนี้มาเดี่ยวนะคะ มาคนเดียวเลย มาช้อปปิ้งคนเดียว ค่ะ อ้าวถึงร้านค้าแล้ว วันนี้เป็นเบาๆนะคะแบบค่อยๆเดินมากน้องขุน <laughs> คุณยายบอกจะเอาไปไหนโอ้คุณยายหยิบให้เลย
โอ้ย
<laughs>
ล้อกันเลย
เอานมสิบขวดค่ะ
สี่หรือสิบนะ
สิบ
จำบ้านได้จะเท่าตรง ลาดตรงเบงแดง อาที่รักอมแตน
จ้า
ยายเดินมาตรงนี้มาไปข้ามไปได้ดอก
ดูเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ดังบ้านเขาคือก็สนเป็นรอกบ้านได้แพงเลย
ดูนั่งดูท่านั่ง
อันนี้น่ะ
<laughs>
ตายคอยตายไปเด้งโยน่ะมันจะดีกว่านี้
อ้าว
ต้องต้องซื้อตะกร้าปะนาคน่ะ
ดูดูดูมัวแต่เล่นอยู่
นะมึงก็ให้ช่างสักอันไป
เอาคะแนน
สักอันหายไป เออให้ช่างสักอัน โอ้ยเก็บไปอีกต่อละ
เฮ้ยเฮ้ย ดูดูเขาเล่นมาเล่นอะไรอยู่ร้านค้าน้องคุณลุกขึ้น เอาเอาคะแนนให้เขาค่ะ หืมหืม ดูดูเอ๊ะเอ๊ะดูดูจะเล่นนะคะ อ๋อเช็คหน่อยเช็คหน่อย ทางนู้นจะให้คุณแม่เอาให้บ่ อ้าวนี่ค่ะ อ่ะไป จะไปไหม จะไปไหมเนาะหรือจะเล่นอยู่นี่ แน่แน่ ดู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 แน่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  โอ้ย
ไอ้จ้าไอ้จ้าเดี๋ยวมันฉลาดจัง
น้องขุน
เอ๊ะวิลเอ๊ะไปออกวิล เจรเจร เจรพัน
หืมหืม
ขามันเด กรอกใส่ปากเลยกรอกใส่มือเลย เดี๋ยวต่อไปมันง่วงอยู่เตอร์ยกข้างเงือดจรอกนะจะมอเวีย
เอา
นู่วัดตะบัด
มาใส่ขยะ
วัดตะบัด
ฮะ
ตะบัดตกแล้ว
ฮะเก็บออกมาค่ะลัง
วัดเลยคือเคยเนี่ย
อืมเก็บออกค่ะหิวมากเลย
มึงมึงมาได้ปักคุดพับเอง ปักคุดเนาะพับเอง
อ่ามากินที่ร้าน
ไปโอ้ย
เฮ้ยแอบ แอบหยิบอีกนะคะเวลาเผลอนะคะเวลาเผลอจะหยิบเอาอีก ไป โอ้
ค่อยค่อยค่อย
คุณตาบอกจะไปเก็บเห็ดใต้ตะกร้าเหมือนจะไปเก็บเห็ด
โอ้ยคุณ ค่อยค่อยค่อย
เออเออ ไปเร็วมากไม่สนใจใครละค่ะ โอ้โอ้ ดูดู คุณ
ค่อย
คุณพ่อต้องวิ่งตามนะคะ ไป มา ได้ของแล้วรีบเดินเลย
ค่อย
ตะกร้าใบนั้นคือหักไปแล้วนะคะอันนี้เป็นใบใหม่
ค่อยค่อยค่อย
อือหือ เฮ้
ค่อยค่อย เอา
อืม เลียไม้เลียมือใหญ่เลยค่ะ โอ้โห คุณจะวิ่งแข่งคุณแม่เหรอคะ อ้าวจะถึงบ้านเราแล้วมา
มามานี่มานี่มานี่ดู มา นี่ ไป
อ่าวางค่ะวาง อ้าวหิวอีกแล้วคุณพ่อเอาให้กินหน่อยครับ ขอบพระคุณไปยังคุณแม่ก้อมนะคะ ที่ส่งคะแนนให้คุณนะครับ อืม อ้าว อ่าเอาไว้ทานวันหลังด้วยนะครับ
เอาขอบคุณครับก่อนนะอีกครั้งเร็ว
อ่าขอบคุณครับ
ขอบคุณครับก่อนเสียนั่น
อ่า
ครับนั่ง ขาสวยๆ
ขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนะคะแล้วก็เข้ามาให้กำลังใจนะคะขอบพระคุณแม่ก้อมที่ส่งคะแนนมาให้น้องขุนช็อปในวันนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ